มาอัปเดตครับลูกๆ1 เดือนครับไม่โฟกัสแล้วแหละ นี่ ไม่โฟกัสข้างล่างนะ นี่คอกแบล็คซามูไร1 เดือน
อันนี้ทิ้งใช่ปะ
นี่ครับ1 เดือน
ไม่เอาหมดเลยแป้ง
นี่คอกมัลติคัลเลอร์
ดูลูกอะ
เขียนเองได้ใช่ไหมเนี่ย
แบบนี้อะ
อันนี้ คอปเปอร์เมทัลลิกอันนี้ไม่ค่อยโตครับ รอยยังเล็กอยู่ คอปเปอร์เมทัลลิก คอกนี้จะโต ไซส์เพิ่งเท่าหัวไม้ขีดเองมีน้อยติดน้อยเลยติดน้อยแต่ไม่ค่อยโต คอกนี้เยอะอันนี้มัลติคัลเลอร์อีกคอกนึง อันนี้สีเริ่มไหลเข้ามาแล้วสีน้ำเงินเริ่มเป็นน้ำเงินแล้ว นี่ไซส์เขาจะไม่ใหญ่มาก ไม่ค่อยใหญ่นะแต่ว่าน่าจะ เลี้ยงอัดไว้แหละเพราะว่ามัลติคัลเลอร์สีมันจะได้ไหลเข้าเต็มตัวไม่ต้องที่กว้างๆ แต่คอกนี้เป็นคอกที่ภูมิใจที่สุดแล้วครับ